สวัสดีครับวันนี้เรามาดู ตะกร้อชิงเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับฝั่งละพันนะครับ ระหว่างเด็กสวนกุหลาบ เจอกับ ค่าย แฟดนวนครนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนาม แฟดนวนครนะครับ เป็นอุตสาหกรรมของ ค่ายนวะนะครับ ได้ครับตรงนี้ สวัสดีครับ ลูกนี้สั้นออกครับลูกนี้ สั้นออกครับผม ฝั่งเด็กสวนกุหลาบนะครับก็จะมี โชกุน มาตินครับ แล้วก็น้องนี่ชื่ออย่างนะ เจษดานะครับ น่าจะชื่อเจษดานะครับดูจากเสื้อนะครับ สวัสดีครับ เตะดีมากครับ ต่อเติ้ลหำน้อยนะครับสวัสดีครับผม <laughs> หลากมา สั้นโอ้โห ไม่ได้ครับมันเน็ต
แม่ว่าสิเตะบ่ได้บ่โชคคุณเมื่อไหร่ก็เห็นเอาผู้สาวไปนำอยู่
ชงดีมากครับ โอ้โหเด็กตัวนี้
กล้องลง เนียน
ดึงครับดึงราคาครับ
ขึ้นกลางยกเขาก็กลางเนี่ย
โอ้โหยิ่งเตะยิ่งจมครับยิ่งเตะยิ่งจมครับ อ้าว หันหน้ามาทายนะ
โอ้โห train นะได้คน train ใหม่คน train ใหม่ ตอนนี้เป็นพี่กมล โค้ชกมล ลูกนี้โอ้โหน้องจับได้สวยๆโอ้โหชงอย่างสวยเตะลูกนี้อุ้ยไม่ลงครับโดนเข่าเฉยเลย ลูกนี้มาเกี่ยวหรือเปล่าโอ้โหเขาหยอดลงฮะ คล้องลงคล้องลงลูกนี้เขาคล้องลง
แต้มเท่าไหร่นะแต้มเท่าไหร่นะ
คล้องลงหน้าเฉยเลย ลูกนี้จับขึ้น ชงไกลนิดนึงโอ้โหเรียบร้อยอุ้ยยังเกี่ยวโดนตีนเหมือนเดิมโอ้โห เกี่ยวไหมโอ้ไม่เกี่ยว ดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อน
เกี่ยวได้10ลูกได้10ลูกหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
แต่เป็นคอยนะคอยบิดสายงามๆเลยล่ะ
สกอร์
โอ้โห โตมาติน ตรงนี้มาตินจับเอง
โหดแน่นะ
เล่นเอง เตะเรียบร้อย เตะเข้าไปเตะเข้าไป
แต้ม2 ต่อ 7โอ้โหอย่าดึงดิน้องไปดิ แตก
ลูกนี้เอ้าเปิดแตกเอายังแก้มาได้ยังแก้มาได้
ยกเลยตีน้อง
ลูกนี้
หนึ่งเตะดึงซ้ายเลยเกี่ยวแม่มาเกี่ยวที่ละมาเกี่ยวที่ละ มาเกี่ยวแม่
เรียบร้อย
เฮ้ย
ลูกนี้โอ้โห มาเต้น เสิร์ฟเสียไงล่ะ
แก้วเนี่ยพี่
เปิดเอง หงลูกนี้สวยบักก็ให้เรียบร้อย
สีกใส่ได้นะนะยางใกล้ๆเน็ตนะนะ
โอ้ โชกุนเนี่ย ส่วนโชกุนจะพัฒนาลูกเตะ
เสียบไปคุณเขาเรียนยากคุณ
ขึ้นอีกนิดนึง
นั่นละ
ลูกนี้ ลากเองฮะ หยอดเข้ามาอ้าว
ยกเอง
มาตินเกี่ยวได้ชงได้บากหาย โอ้โห มาตินเยี่ยมมาก
เสียไปเขาเรียนยาก ก็ต้องเลี่ยมหลายวันนั้นดอก เดี๋ยวขอไม่เพื่อนเกี่ยว เปิดน้องยก
อ้าวยกเองชงเอง
มาย่างเข้ามาย่างเข้ามาย่างเข้ามาโอ้
โอ้โห
ปกติอ่ะ
เตะเลยเตะเลย จะไปย่ามันเน็ตอ่ะ
เตดีโชกุน
นำมันเข้าไป ละ
เป็นโยนข้ามหัวตา เสิร์ฟจะเสียเองแค่นั้นแหละ แต่ทำไปรวดนั่นนะ เมื่อยแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวเอา
ก้มนิดนึงมาตินก้มนิดนึง
โชกุนเตะอย่างเดียวนะ
มีหน้าที่เตะเตะอย่างเดียว เปิดได้ชงสวย บากเขาให้เรียบร้อย โอ้โห มาติน เสิร์ฟลงซ้ายลูกนี้เอาเปิดขึ้นมาได้จบได้เรียบร้อย
นี่เสิร์ฟเบิ้งนี่ โน่นศูนย์กูน่ะใจเล่าน่ะกาดน่ะ
ลูกนี้น้องเปิดได้ชงสวยบากหายโอ้โห เตะเต็มตีนะบักบักบัก กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ไอ้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ตั้งเอาเขาตายแหม
หามซื้อยังก่อน ยูโร โจ้ ไอ้สัตว์ ป้าสองพยางค์ไปเลยได้เนี่ย ยูโรโชกุนมาตินงวดอะ
โยนข้ามหัวแม่ โยนเนี่ยเขาเล่นยากๆอย่าไปเสิร์ฟเขาตาย
ยูโรโชกุนมาตินนะ แบบนี้มาตินต้องคุมน้องฮะต้องคุมน้องให้ได้ ไม่งั้นชิบหายไปป่วง ลูกนี้ เอาชงล้นหรือเปล่าหล่นมาแล้วเรียบร้อยลูกนี้โชกุนจะจบได้หรือไม่เรียบร้อยบักเขาให้โอ้โห โอ้โห ล้นขนาดนี้ เรียบร้อย ล้นขนาดนี้
ยูโรมายืนฝั่งนู้ ต้องเดินเข้ามาอย่างไกลๆ
เสิร์ฟหยอดลูกนี้เปิดแป๊กหรือเปล่ายังเล่นได้ต่อลูกสามลูกสามเกี่ยวมาไม่เกี่ยวฮะ ยูโรไม่เกี่ยว ลูกนี้ยูโร ชงเองครับ เรียบร้อยโอ้โห เอาปลายตีนจิ้มเอาปลายตีนจิ้มเบาๆ
เห็นว่าของเขานี่
แม่ฮะเตะไม่โดน ลูกนี้โอ้ยลูกนี้โยนข้ามหัวสวยฮะเอาเปิดเข้ามาชงเข้ามามาตินเกี่ยวหรือเปล่า โอ้ย
คนไม่ต้องผ่อนนะวัดอย่างเดียวเลยเดี๋ยวได้เก็บไว้ มากตีน้อง
สวยเตะบากก็ให้วู้ฮู้ เรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่อง มาตินสวยมาตินลูกนั้น ลูกนี้ มาตินเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟโยนไป ให้ตัวชงฝั่งนู้นชงขึ้น เตะมาเกี่ยวซ้ายฮะลูกนี้จบได้หรือเปล่าจบฮะโอ้โห โอ้โห
ชุดนี้ไม่เก่งเลยว่ะ
มาตินเกี่ยวแล้วชงเกี่ยวแล้วชง 4-5 ลูกนะฮะได้แต้มขึ้นมา
เก่งเลยว่ะ
ตอนนี้ได้แต้มขึ้นมาเท่าไหร่แล้วไม่รู้เท่าไหร่ก่อน ตอนนี้เท่าไหร่ นี่มาติน เสิร์ฟยอดลงกลางเขายังเปิดได้ฮะ ชงได้ไกลนิดนึงเกี่ยวหรือเปล่าโอ้ยพลิกเน็ตลงข้างหน้า ลูกนี้เขาเสิร์ฟปั่นมาลงขายูโรเปิดชงได้นิดลูกนี้สวยมากฮะเรียบร้อย บิดหน้าซ้ายงามๆ ฮะ บอลดู ลูกนี้อู้ชูลงขวาสุดเลยฮะ นี่ไกลแล้วไกลแล้วโอ้โหยอด วันนี้แต้มอยู่ที่ 8-6 เขาเสิร์ฟขึ้นมายูโรวิ่งแกะยอดชงอย่างสวยเตะจม เรียบร้อย โอ้โห เตะขนาดนี้ ลูกนี้มาร์ตินฝ่ายได้เสิร์ฟ มาร์ตินเสิร์ฟหยอลงไปกลางโอ้ยพลิกเน็ตข้ามฮะแต่ยังไม่ได้แต้มทีนี้เขาชงขึ้นมาชงล้นมาร์ตินจับหนึ่งจับสอง เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้ตามขึ้นมาเป็น7-8ฮะ แต้มตามขึ้นมาเป็น7-8ลูกนี้มาร์ตินเสิร์ฟย้อนลงตรงกลางฮะอ๋อเขาเปิดได้ชงได้ไกลนิดนึงเกี่ยวหรือเปล่าเกี่ยวซ้ายพอดีฮะ ดันไปได้ครับแต่ไกล ยังแก้มาได้ยังแก้มาได้ ลูกนี้ยังมีสิทธิ์เกี่ยวอีก หยอดเรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อย อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว น้ำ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  เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยฮะ สงสัยลมมันแรง อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า โอ้ sorry ฮะเมื่อกี้กดผิด ลูกนี้เขาเสิร์ฟปันลงหัวมาตินชงขึ้นมาลูกนี้มาก เรียบร้อย เต็มติ่งเต็มติ่ง โอ้โหลูกนี้ ชงสวยอ้าวเกี่ยวซ้ายฮะชงขวาได้เรียบร้อย โอ้โห วันนี้มาตินดีมาก หวังว่าเราจะได้ค่าไข่สัก2แผง มาตินเปลี่ยนเหลี่ยมเสิร์ฟ ตรงนี้เปิดเข้ามาอ๋อชงไกลแล้วฮะแกโอ้แกไม่ข้าม เรียบร้อย ตอนนี้แต้มนำฮะ9-8หรือเปล่า เอาแล้วฮะสงสัยตัวเตะฝั่งนู้นเหนื่อย ตอนนี้มาติน มาร์ติน เสิร์ฟบากเข้าไปวัดหัวเน้นข้ามไปหน้าซ้ายเขาเปิดแตกมาข้างหน้าชงขนาดนี้โอ้เรียบร้อยสงสัยชงใกล้เน็ตเกินไป ลูกนี้เราก็เก็บสกอร์มา เรียบร้อยฮะ โอ้โห สุดยอดซิกแลกแป๊กแป๊ก มาร์ตินเสิร์ฟโยงข้ามไปข้างหลังอ้าวเปิดเสีย เรียบร้อย
แต้มอะไรแต้มอะไร
ตอนนี้เขาจะสลับตำแหน่งกันแล้ว ฝั่งนู้นได้ทำการสลับตำแหน่งหน้าซ้ายไปหน้าขวาหน้าขวาไปหน้าซ้าย แต่ไม่เป็นไรมาตินซึ่งเสิร์ฟโยงไปหาตัวเตะเหมือนเดิมเขาเปิดชงไกลนิดนึงเตะแล้วฮะโอ้ไม่ข้าม เรียบร้อย ชนะไป พานเพชรชนะไปเป็น12 ต่อเท่าไหร่8 9 12-8 แต้ม โอ้โห สุดยอดมากเลยฮะ สุดยอดมากเลยฮะรุ่นเดียวกันหมดเลยฮะ3 คนรุ่นเดียวกันหมดเลย ว้า สำนีละ